เจ้แดงก็จะพาจุดธูปค่ะท่านผู้ชม <coughs> จุดธูปไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม มีกระเป๋า อ๋อ กระเป๋าอาจารย์ เพิ่นให้มา เป็นแม่ เพิ่นบอกว่าเอาไว้ใน เอาไว้บนหิ้งพระ เพิ่นให้งวดก่อนเพิ่น เขียนสองห้ากับหนึ่งเก้าศูนย์ ไปออกห้าน้อยมาสั่น เจ๊แดงกับมาตะโดนแล้ว เก็บไว้เป็นแม่เป็นกระเป๋าสะพายค่ะ สะพายได้หิ้วได้ เจ๊แดงเอามาขายรอบแรกนะ เจ๊แดงเอามาขายรอบแล้วเป็นสะพายสายสะพายอยู่ในนี่ล่ะ ปูเพิ่นเส้นให้เพิ่นบอกว่าเอามาไว้บน หิ้งพระ เจ๊แดงกับสิมาไหว้ปู่ศรีสุโธนำกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัวใดก็ขอให้ถูกชื่อตัวใดก็ขอให้ออกเด้อปู่เด้อ
เป็นชัดมากเลยนี่
ได้ยินข่าวว่าพหัส channel เพิ่นเมื่อคืนนี้เพิ่นจุดธูป
ครับ
ขอพรพระ
ขอพ่อย
แล้วเพิ่นลูบแป้งได้ลูบแป้งติ
รูปแป้งทิมไว้เด้ทิมไว้เมื่อคืนแต่เมื่อคืนนี่ รูปแป้งทิมไว้แต่เมื่อคืนนี่ ตื่นเมื่อสอบเห็นตื่นสอบมาเห็นเลยชัดมากเลยนี่มัน
ใช่ด้วยล่ะ
นี่เห็นบ่ มือตาเป้าเห็นไหมมือตาเป้าไปเห็น มือตาเป้า
เห็นเป็นตัวได้ละโอ้โทษท่านผู้ชม
เนี่ยมา สามหาสามตัวสามชัดมากสามหาเนี่ยสาม หาชัดมากเลยนะ นี่มือตาเป้าเห็นเลยนี่สามหา ชัดมากเลยนี่
เอา
ชัดมากเลย
เอามือปิดไปตรงนี้เนี่ยมันถึงดัง
ชัดมากเลยสามหา
สาม
นี่บ่
อืมนี่สามหาตัวใหญ่กับสามตัวใหญ่นี่นี่เห็นบ่ตัวใหญ่นี่
อันนี้เดียว
สาม ห้าสามอืม เมื่อคืนนี่ก่อนนอนเมื่อคืนนี่อธิษฐานออกเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่นี่สามหานี่สามเหมือนกัน
ก็บ่เห็นว่ะ
เมื่อคืนก่อนนอนอธิษฐานออก
เห็นสามอยู่เห็นสามอยู่
เบิ่งตาเป่าเห็นชัดเลยเนี่ย เมื่อคืนนี่
เห็นสามอยู่
นี่สามใหญ่ๆแล้วไอ้สามหน่อยเทิงนี่มันนี่ตาเป่านี่นี่สามนี่ห้า
เขาบอกบ้านเลขที่เขาจะให้โชค
ชัด เมื่อคืนอธิษฐานดอกก่อนนอนล่องมันเด้อวะ
สาม
ห้องน้ำโมก็ขอเพิ่นเจ้าที่เจ้าบ้าน
เออเห็นแล้วเดือนเดือนเดือนเห็นแล้ว
บ่
มึงมึงมึงจะบอก
เจ้าที่เจ้าบ้านอธิษฐานเอา
เพิ่นเป็นพญานาคได้อยู่นี่
มารู้แล้วอธิษฐานเอาบอกคน รูป
เจ้าที่บ้านเฮามันแรง
รูปแป้งทิมไปเลย
ผู้ใดมาไผก็เห็น
รูปแป้งทิมไปเลย บ่ได้ขอขออธิษฐานเอารูปแป้งมาสอบมาลุกมาเบิ่ง
โอ้ยแว่นตา เมื่อกี้ เดี๋ยวสิแง่งให้เบิ่ง
รูปแป้งอืม
สิบอกเบิ่งเบิ่ง เมื่อกี้เห็นอยู่นี่สามนี่นี่สามแม่นบ่นี่
อืมสาม แมน
เนี่ย
สาม
สามนี่เห็นบ่
อืมชัดเลยคือนี่ชัด
เขามาไกลแห่งสัตว์อันนี้ก็
ชัดที่บนน่ะเนี่ยเห็นบ่ชัดเลย
ห้าบ่
เนี่ย
สัตว์
เอามือออกเจาะหานี่ เทิงๆเนี่ยว่าสามนี่ห้า
สาม
ห้า
ห้าบ่นี่ห้า
เออ อันนี้ก็สามตัวยังไงน่ะสาม
สาม ห้าสามนี่บ่
เออแมน ชัดมากเด้อ เนี่ยเทิงสามมันนี่ห้า
อ๋อนี่บ่นี่บ่
นี่สามนี่นี่ห้านี่
อยู่ใกล้ๆสามมันสี่บ่นี่ข้างใต้นี่นี่สามนี่บ่นี่บ่นี่บ่สาม
เออสาม แมน
นี่สามนี่ห้า
ห้าชัดมากเลยเนี่ยเห็นบ่
นี่สาม
อืม
พหัสเป็นสัตว์เพราะว่ามันเป็นคนขอเนาะ
ชัดมากเลยนะ
เห็นสามหาติ
สามห้า
สามหาตัวยังไงอีกตัวหนึ่งสาม
เออ
คันสามหาออกมาเฮ็ดจังไดล่ะเฮา
สาม
สามหา
หายก็ได้ละเนาะ
บ่แม่น
ชัดมากเลยนะอธิษฐานเอา
ซื้อไว้ละ
บ่แม่นเกินสามหาออกมาเฮ็ดจังได เลี้ยงบ้านบ่
เอา ก็เลี้ยงตัวเนาะ
บ่พหัสสิเลี้ยงบ้าน
เออ อธิษฐานเอาเถอะ
เพิ่นเป็นพญานาคเด้มื้อคืนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมตั้งกล้องกัน ตั้งกล้องนิ่งๆกัน
เพิ่นเป็นพญานาคเด้มื้อคืนนี่ มันพญานาคให้มึงบ่
จักเดี๋ยวอธิษฐานเจ้าที่เจ้าบ้าน
เพิ่นมาบ่
เอ้าเพิ่นเป็นรูปปั้นอยู่นี่แหม
อธิษฐานเอาแล้วนอนขึ้นก็อธิษฐานเอาแล้วก็ล่องเฮ็ดเบิ่งว่าเออไหว้เบิ่งนะว่า ขอโชคขอลาภคนจนให้วะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของบ้าน
คิดยังไงมาขอเสากับเฮียน
ลองเบิ่งเหรอผมลองลองลองเบิ่งเลย
บ่ขอเลขกับเสาเฮียน
ผมลองเบิ่งซื่อเด้
แต่บ่เกิดมาก็บ่มีไผมาเฮ็ดเด้
ลองเบิ่งซื่อเด้
บ่เคยเฮ็ด
ถ้าเพิ่นให้
ระหว่างรอเดือนสกาวอาบน้ำเนาะค่ะ เจ้แดงก็มาเบิ่งอีกพหัส channel เพิ่นบ่เห็น สามห้าสาม แต่ว่าเดือนสกาวเพิ่นเห็น สี่เห็นห้าเห็นหก ขาตั้งกล้องก็ส่องบ่ถึงไกล ก็เลยภาพสิสั้นๆจักหน่อยค่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด บ้านเจ๊แดงก็บ่ธรรมดาเนาะ บ้านเจ๊แดงบ่ธรรมดาค่ะไผมาไผก็เห็น แต่เจ๊แดงก็บ่ไล่ ก็มีหลายท่านที่ว่า ให้ปู่มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขับไล่ออก แต่ว่าเจ๊แดงว่า ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ เขาก็มาอาศัยเรา ไล่เขาหนีเขาก็เสียสิไปอยู่ไส เจ๊แดงก็เลยบ่เฮ็ด มีคนทักมีคนถามตลอดค่ะ เจ้แดงก็ได้ทำบุญหยาดน้ำให้เขาตลอดแล้วก็ เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงเขา วันพุธ วันพุธจะเลี้ยงเขานะคะยามเจ๊แดงมาจากทำงาน แต่ก่อนเจ๊แดงบ่ได้อยู่บ้านเนาะมาปีใดเจ๊แดงก็เลี้ยงมาปีใดก็เจ๊แดงก็เลี้ยง เลี้ยงผ้า เขาเขา วันพุธมีข้าวปลาอาหารและของหวาน ผลไม้ขอให้เขาอยู่นี่ล่ะให้บ้าน อยู่ดีมีความสุขให้ทำทำงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีการงานการเงินก็ขอให้สำเร็จ เจ๊แดงค่ะ ให้เขาอยู่นำเนาะ บ่ขับไล่ เขาเจ้าแนะนำว่าให้ขับไล่เจ๊แดงบ่เอา สงสารเขาให้เขาอยู่นำแต่ว่าขอให้ชีวิตเจ๊แดง มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ ซอยเหลืออุดหนุนสิได้กินได้ทานหา ตักบาตรหยาดน้ำยามใดก็ให้เขาตลอด พูดถึงเขาตลอดให้เจ้าที่ เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมือง เทวดาอารักษ์อยู่ในที่แห่งนี้ เว้าตลอด ภาวนาให้เขาตลอด เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็เห็นผ่านไปแล้วเนาะกับพหัส channel สามห้า สามห้าแต่ว่าพหัสเพิ่นเห็นสามห้าสาม เดือนสกาวมาเห็นสี่ แล้วก็ห้าแล้วก็หก ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นตัวใดเนาะค่ะ เห็นไปหลาย หลายคนมีหลายดวงเนาะ โอ้ยดวงของคนมีหลาย แต่ละคนต่างกันไปเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วดี ดีกว่าดื้อรั้นไม่ฟังคำคนเนาะ ดื้อรั้นบ่ฟังความคนบ่เจริญดีนี่ ไม่เจริญค่ะท่านผู้ชม เราต้องฟังหูไว้หูใช้ สติพิจารณาใช้ปัญญาของเราในการรับชม เปิดหู เปิดตาให้กว้าง ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ อย่าทำตัวเป็นน้ำล้นแก้ว เจ๊แดงอ่านมาตลอดคำนี้ รับฟังหมดไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้ายไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้ พิจารณาเอา คนที่ตำหนิติเตือนคนอื่นน่ะคือเป็นทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วจะไม่มีความเจริญเลยค่ะท่านผู้ชม สังเกตเด้อค่ะเด้อ ถ้าคนไหนอ่อนโยนน้อมรับทุกสิ่ง ที่คำบอกคำกล่าวคำสอน เขาก็จะได้ดีค่ะ เจ๊แดงก็พิจารณาตัวเลขไปนำ ก็เห็นหาสามคือ คือคือ เพิ่นว่าเห็นเลขสี่นำ เห็นเลขสาม เห็นเลขห้า ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนคอมเมนต์ด้วยเด้อค่ะเด้อ โลกใบนี้มีหลากหลายเนาะค่ะ มีหลากหลายให้เฮาดูให้เฮาเบิ่ง มนุษย์ เขาทำอะไรบ้าง มนุษย์ในโลกนี้ทำอะไรบ้าง แต่ละสถานที่แต่ละที่ทำไม่เหมือนกัน เราโง่งมงายตัวเลข เราก็ถูกเลข ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ถูกมันก็เป็นขวัญกำลังใจ สร้างพลังใจให้เรา ถ้าไม่ถูกจิตเราก็ตก จิตเราก็เป็นทุกข์ ทุกข์ก็สุข ทุกข์ก็ทุกข์กับเราไม่นานค่ะท่านผู้ชม สุขก็สุขไม่นาน นะ ทุกคนมีความทุกข์ และทุกคนมีความสุขไม่เท่ากัน รวยล้นฟ้าก็มีความทุกข์ เราถึงวิ่งหาพระธรรม วิ่งหาพระ วิ่งหาพระพุทธเป็นที่พึ่ง <coughs> เวลาเฮามีทุกข์ อย่าเอาอะไรมาใส่ตัว ให้เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตัว อย่าเอาเหล้าเอายา อย่าเอานั่นไป อย่าเอาล่มไปลงคนอื่น ให้เราพึ่งวัดเลยค่ะ เดินเข้าวัด มีคำพระสอน มีคำพระเทศน์ มันจะสบายใจค่ะ มีความทุกข์ก็อ่านธรรมะ ทุกคน ไม่ได้สุข เสมอไป และไม่ได้ทุกข์เสมอไปด้วยค่ะ เราอยู่กับครอบครัวเราจนๆ เราก็มีสุขได้ ขอแต่เฮามีอยู่มีกิน ครอบครัวหัวเราะใส่กันเนาะ ครอบครัวพูดจาหัวเราะใส่กัน ดูหนัง ดูละครแล้วก็หัวเราะไปด้วยกันก็มีความสุข อยู่ห้องเล็กๆก็มีความสุขค่ะท่านผู้ชม เนาะ เจ๊แดงผ่านชีวิตก่อสร้างมา อยู่ห้องเล็กๆ เจ๊แดงก็มีความสุขได้ ความสุขอยู่ที่ตัวเราจะปรุงแต่งนะคะ อยู่ที่ตัวเราว่าจะปรุงแต่งแบบไหนขึ้นมา เจ๊แดงก็เห็นสี เห็นสีเนาะค่ะ ฮะ เสร็จแล้วยัง เสร็จหรือยัง เจ๊แดงก็มาบน ให้เพิ่นฟังอยู่นี่ล่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อ พหัสเพิ่นเห็นสามหาสามก็เลยขึ้นมาให้เบิ่ง ก็เลยขึ้นมาเบิ่งน้ำเพิ่น เพิ่นลงไปบอกแม่ทันทีเลยเพิ่นว่าเห็นสามหาสาม ก็เลยขึ้นมาเบิ่งนี่ล่ะ เจ๊แดงก็เห็นอยู่เห็นหาสามเห็นสี่เห็นหกเห็นห้าโอ้ยเห็นหลายตัวก็แต่กระจัดเบิดทุกตัวนั่นแหละค่ะ ตามกำลังเฮา ตัวละเล็กละน้อย เพราะมีความหวังนะเพิ่นเราอยู่ได้เพราะความหวังตัวนี้นะคะ นะ เปิดโชคให้ตัวเองเปิดลาภให้ตัวเองเปิดรับโชค ไม่ซื้อมาก ซื้อพ่อ ได้ลุ้นน้ำเพิ่นถ้าภูมิบ่มีเงินเนาะถ้าคนมีเงินก็ โอ้ มองไกลๆเป็นเงาเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นเงามีห้าเลยค่ะ ถอยออกมาไกลๆ ถอยออกมาไกล เป็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเงาไกลๆก็เป็นเงา เป็นห้า เป็นหนึ่งเป็นห้าเป็นเจ็ด ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อเจ๊แดงก็บ่นมามากแล้วขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเจอกันที่สำนักสงฆ์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ